ใครที่กำลังรอการมาของ Mate สี่สิบ Series สมาร์ทโฟนเรือธงสุดพรีเมียมตัวท็อปของ HUAWEI นะครับ อันนี้อีกไม่นานเพราะว่าตอนนี้เครื่องก็อยู่ในมือเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้ก็จะมานะครับตอบคำถามและเช็คความพร้อมของมือถือจาก HUAWEI ที่เป็น เอช เอ็ม เอส Phone นะครับว่าพร้อมใช้งานมากน้อยแค่ไหนครับ และนี่ก็คือ HUAWEI Mate สี่สิบ Pro นะครับหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของกล้องเนี่ยเขาขึ้นไปติด top chart ของ DxOMark เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะ และอีกไม่นานนะครับ รอเตรียมชมรีวิวตัวเต็มของ Mate สี่สิบ Pro เครื่องนี้ได้ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ เอช เอ็ม เอส Phone กันก่อนนะครับ แล้วก็ความพร้อมในการใช้งานของ HUAWEI Mate สี่สิบ Series เครื่องนี้ รวมถึงรุ่นอื่นๆที่วางขายในตอนนี้ของ HUAWEI ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตเนี่ยที่บนกล่องของ HUAWEI ตอนนี้จะมีการขึ้นโลโก้เป็น เอช เอ็ม เอส Phone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำถามคือว่าแล้วตัว เอช เอ็ม เอส Phone เนี่ยมันแปลว่าอะไร แอปต่างๆ มีโหลดพร้อมใช้งานแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นแอปการใช้งานทั่วไปแอปโซเชียลหรือว่าแอปธนาคารต่างๆ ซึ่งเราก็เคยทดสอบให้ดูไปแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตัวของ HUAWEI App Gallery กับ Petal Search นะครับเป็นตัวช่วยในการหาแอปที่เราต้องการใช้งานเนี่ยมาติดตั้งบนเครื่องได้ แต่บางคนดูเหมือนจะมีคำถามอยู่นะครับว่าแล้ว เอช เอ็ม เอส Phone มันแปลว่าอะไร HUAWEI App Gallery กับ Petal Search มันช่วยอะไรได้บ้าง แอปมีครบหรือยัง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยขอมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอช เอ็ม เอส Phone จาก HUAWEI ครับ เอช เอ็ม เอส Phone หรือว่าบริการของ HUAWEI Mobile Service นะครับผมก็จะมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนของ HUAWEI ทุกรุ่นหลังจากนี้ ซึ่งตัวของ
Okay.
โอ เอส นะครับก็จะมีการอัปเดตเรื่องของ เอช เอ็ม เอส Core ที่เป็นการอัปเดตเรื่องของความปลอดภัย ฟีเจอร์ และฟังก์ชันการใช้งานครับเหมือนกับฝั่งของ Android นั่นเอง อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเปิดมาเนี่ยก็เห็นว่ามีการประกาศอัปเดต เอช เอ็ม เอส เป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยนะ ก็สามารถจะกดอัปเดตได้เลยนะครับแบบนี้ ซึ่งในส่วนของ
Okay.
เอช เอ็ม เอส นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับ สอง บริการที่เราสามารถเลือกติดตั้งแอปพลิเคชันได้ อันแรกก็คือ HUAWEI App Gallery อีกตัวหนึ่งก็คือ Petal Search นะครับที่เป็นเหมือนกับ Search Bar อยู่ตรงนี้สำหรับ HUAWEI App Gallery นะครับก็คือแหล่งรวมแอปพลิเคชันต่างๆ เหมือนกับ Play Store แล้วก็ App Store นั่นแหละ โดยทุกแอปถูกพัฒนาครับแล้วก็ผ่านการยืนยันการรับรอง ตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยจากทาง HUAWEI มา โดยจะมีขั้นตอนนะครับในการป้องกันถึง สี่ ชั้น เพื่อให้ความปลอดภัยสูงสุด ตั้งแต่การตรวจสอบเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับ Privacy Check การสแกนหาช่องโหว่ด้านความปลอดภัย หรือว่า Security Vulnerability Scanning การปกป้องจากผู้มีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายนะครับ หรือที่เรียกกันว่า malicious behavior detection และการตรวจสอบความปลอดภัยโดยการเช็คข้อมูลนะครับบุคคลด้วยบุคคล ส่วนนี้จะเรียกว่า manual real name security check ตรงนี้ครับมั่นใจได้ว่าแอปที่มีให้โหลดใน App Gallery นั้นปลอดภัยนะครับเพราะมีการสแกนอยู่หลายขั้นตอนมากๆ รวมถึงเหล่าบรรดาแอปใหม่ๆ ที่ยอดนิยมนะครับก็ถูกนำเข้ามาเพิ่มใน App Gallery ด้วยครับ อย่างเช่นในส่วนของแอปใหม่นะครับหรือว่าเกมใหม่ก็ถูกใส่เข้ามาในตัวของ
Okay.
App Gallery ด้วยแบบนี้ หากต้องการจะเช็คว่าเกมใหม่ๆที่เราต้องการเล่นมาหรือยังก็สามารถเช็คบริเวณนี้ได้ครับรวมถึงแอปต่างๆที่เราต้องการใช้งานด้วยนะครับสามารถจะ scroll หาได้แล้วก็พิมพ์ search หาได้เช่นกันอ่า ไลน์ ที วี TikTok อย่างเช่นแอปธนาคารต่างๆครับก็สามารถจะพิมพ์ search ได้เลยนะครับอย่างเช่น Banking แอปธนาคารเนี่ยพอ search ไปแล้วก็จะเจอหมดแล้วครับพวกกรุงไทย Next เอส ซี บี Easy K Plus นะครับ Mimo ของ จี เอส บี นะครับ เค เอ็ม เอ ธนชาติ ที เอ็ม บี ก็มาครบหมดแล้ว เราก็สามารถจะโหลดไปติดตั้งและพร้อมใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินจ่ายเงินด้วย คิว อาร์ Code ต่างๆทำการสแกนใช้ได้หมด รวมถึงพวกโครงการของรัฐบาลนะครับแอปเป๋าตังใช่ไหมเธอต้องไปใช้ร่วมกับพวกคนละครึ่งครับหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันนะครับอันนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดแอป Gallery ด้วยนะครับผมก็สามารถจะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะเป๋าตังนี่ไงเห็นไหมเป๋าตังมาแล้วนะครับก็สามารถจะดาวน์โหลดติดตั้งพร้อมใช้งานบน เอช เอ็ม เอส Phone ของ HUAWEI ได้เช่นกันครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแอปที่โหลดจาก App Gallery นะครับผมเราก็สามารถจะทำการอัปเดตโดยตรงได้ทันทีเหมือนกับ App Store ทั่วไปนั่นเองครับแต่คำถามหนึ่งที่หลายคนสนใจและอยากรู้มากๆก็คือเรื่องของแอปหรือว่าเกมที่ทำการ search แล้วนะครับบน App Gallery เนี่ยหาไม่เจอทำยังไงอันนี้ไม่ยากครับเราแค่ใช้ตัวของ Petal Search นั่นเองนี่กดเข้ามาตรงนี้ปั๊บครับบริการของ Petal Search นะครับซึ่งเราสามารถจะเลือกค้นหาแอปต่างๆนะครับจากใน Petal Search ได้เลยซึ่งตัวของ Petal Search นะครับจะไปค้นหาตัวแอปพลิเคชันหรือว่าเกมจากใน App Gallery และก็แหล่งดาวน์โหลดต่างๆมาที่สามารถจะโหลดมาติดตั้งบน HUAWEI เอช เอ็ม เอส Phone ได้นั่นเองครับ
Okay.
อย่างเช่นเราต้องการจะโหลดพวก Facebook นะครับก็สามารถจะทำการพิมพ์ที่ของ Petal Search ได้เลยเสร็จแล้วก็เห็นว่านี่ไงก็จะมีเขียนเลยว่า Facebook โหลดจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการหมายความว่าทาง Facebook เองเนี่ยก็มีแหล่งให้ดาวน์โหลด เอ พี เค ของตัว Facebook มาติดตั้งบน เอช เอ็ม เอส Phone ด้วยนั่นเองรวมไปถึงนะครับแอปโซเชียลอย่างอื่นอย่างเช่นตัว Telegram นะครับก็มีให้โหลดใน App Gallery ด้วยนะยืนยันแล้วเรียบร้อยครับอันนี้คือมีสัญลักษณ์ว่าผ่านการตรวจสอบติดตั้งได้ไม่มีปัญหานะครับส่วนใครที่กังวลครับเรื่องของความปลอดภัยว่าแอปจาก Petal Search เนี่ยติดตั้งแล้วจะไม่เจอปัญหาใช่ไหมนะครับอันนี้เขาจะมีการ Verify ให้ด้วยนะครับอย่างเช่นเราพิมพ์ Telegram บน Petal Search นะครับก็จะเห็นว่านี่มีของ App Gallery ขึ้นมายืนยันแล้วว่าปลอดภัยตัวนี้ที่เป็น Plus Messenger ก็มีการยืนยันแล้วว่าปลอดภัยจะมีตัวโล่สีฟ้าขึ้นมาข้างๆนะครับแปลว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับอีกเรื่องหนึ่งที่ถามเข้ามาเยอะไม่แพ้กันก็คือการใช้งานส่วนของ Gmail อ่าถูกไหมหลายคนเนี่ยยังต้องมีการใช้ Gmail ในการเชื่อมต่อหรือว่าพูดคุยเพราะว่าต้องซื้อไปทำงานถูกไหมครับอันนี้ไม่ได้ยากเลยถ้าเกิดใครต้องการเข้าใช้งานในส่วนของ Gmail โดยตรงนะครับอันนี้ก็สามารถจะใช้ตัวของเบราว์เซอร์นะครับจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ HUAWEI เองหรือว่าจะเป็นตัวของ Edge ของ Microsoft ก็ได้นะครับทำการโหลดติดตั้งมาเรียบร้อยล็อกอินเข้าที่ Gmail ทำการ sign in เข้าไปได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้เป็นแอปในการเปิดเมลเลยนะครับแบบอ่านถามเขียนตอบทุกสิ่งอย่างครับก็สามารถใช้ตัวของ
Okay.
HUAWEI Mail นี่ตัวนี้เลยอีเมลตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ sign in นะครับ คุณมี Microsoft Office คุณมี Hotmail คุณมี Gmail อยู่ ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำการล็อกอินได้ พอล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถจะดึงเมลจาก Gmail เข้ามาอ่าน แล้วก็เขียนตอบได้ปกติเลยนะครับผม เช่นเดียวกับ Hotmail หรือว่าจะเป็นพวก Yahoo Exchange ต่างๆ เมลในองค์กรก็สามารถใช้งานในตัวของแอปอีเมล HUAWEI ได้ครับ ต้องบอกว่านะครับการที่ HUAWEI ขาด Google Play Store หรือว่าตัว Play Service ไปนั้นเนี่ย เมื่อตอนนู้นกับตอนนี้มันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับผม เพราะในช่วงนี้นะครับตัวของ HMS Service ของ HUAWEI เองเนี่ยก็มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมา จนสามารถใช้งานทดแทนได้ในหลายส่วนแล้ว รวมถึงปัญหาเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับในช่วงนั้นน่ะก็ต้องบอกเลยว่ามันหาติดตั้งยากมาก แต่หลังจากที่ HUAWEI นะครับพร้อมพัฒนาส่วนของตัว เอช เอ็ม เอส Call ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีการไปคุยกับนักพัฒนานะครับให้ทำการพัฒนาแอปมาลงใน App Gallery ด้วยเนี่ยทำให้ตอนนี้นะครับบรรดาแอปที่เราต้องการใช้งานบ่อยๆนะครับที่ตอนนั้นมันขาดหายไปเนี่ยกลับมาแทบจะครบหมดแล้ว ในฝั่งของโซเชียลพวก Facebook Instagram Twitter อันนี้มันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวของ ไลน์ เนี่ยพอพัฒนาเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ มีให้โหลด App Gallery แล้วนะครับผมหรือจะเป็นบรรดาแอปช้อปปิ้งต่างๆนะครับพวก Shopee Lazada ก็สามารถโหลดมาติดตั้งและใช้งานบน เอช เอ็ม เอส Phone ได้ เรียกว่าแอปไหนนะครับที่กำลังเป็นเทรนด์มาแรง แอปไหนที่คนใช้งานกันเยอะๆ และมีความต้องการใช้งานบนสมาร์ทโฟนเนี่ยทาง HUAWEI ก็จะมีการไปพูดคุยและนำเอาแอปพวกนั้นนะครับมาลงใน App Gallery เพื่อให้เราสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนของ HUAWEI ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องของ HUAWEI กับความเป็น เอช เอ็ม เอส Phone มากขึ้น ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มี App Store ให้โหลดข้อมูลหรือโปรแกรมต่างๆนะเพราะว่าทาง HUAWEI เองก็ยังมีตัวของ App Gallery แล้วก็ Petal Search นะครับในการหาโปรแกรมมาติดตั้งบนตัวเครื่องได้นั่นเอง ซึ่งในส่วนของ App Gallery เองเนี่ยแอปหลักๆ ที่ใช้งานประจำวันครับโซเชียลแอปธนาคารก็มีมาให้หมดแล้วนะ ส่วนใครที่ลองไป search ไปค้นดูแล้วนะครับว่าใน App Gallery ยังขาดแอปตัวนี้อยู่ อันนี้ก็สามารถจะ Request ไปใน App Gallery ได้นะครับ เพื่อขอให้ผู้พัฒนาเนี่ยเอาแอปมาลงใน App Gallery ด้วยเช่นกัน ส่วนใครที่อยากให้เราเอามือถือของ HUAWEI หรือว่า เอช เอ็ม เอส Phone นะครับ ไปทดสอบเป็นไรเดอร์ไปลองขับส่งอาหารดู Delivery ต่างๆ ว่าเป็นยังไงทำงานได้หรือเปล่า ยังไงฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวเราหาโอกาสไปทดลองให้แน่นอน จะรู้ว่ามือถือ HUAWEI เนี่ยก็สามารถนำไปขับเป็นไรเดอร์ได้เหมือนกันนะและสำหรับตัวเครื่องของ Mate สี่สิบ Pro นะครับ ใครสนใจอยากรู้อะไรอยากถามเรื่องไหนก็เมนทิ้งไว้ได้เลย เพราะว่าเราจะได้ข้อมูลและคำถามส่วนนั้นนะครับ ไปใช้กับตอนรีวิวฉบับเต็มของมือถือรุ่นนี้ครับ HUAWEI Mate สี่สิบ Pro อ๋อแล้วถ้าเกิดใครอยากดูแบบไหนครับ อยากดูเป็นนั่งรีวิวธรรมดา หรือว่าอยากดูเป็น vlog one day ออกไปข้างนอกนะครับ ก็สามารถ request มาได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่อง droidsans ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมพัดก็ลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ